สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15-30 เมษายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ ก็อย่าไปตัดสินใจในชะตาชีวิตของคุณทั้งหมดนะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในช่วงของวันที่ 15-30 เมษายนนะครับไพ่ใบแรกนะผมภาพของอัศวินถือดาบเข้ามา เป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับนั่งเขียนข้อความต่างๆนานามากมายเลยเขียนไปแล้วเหมือนกับขยำกระดาษทิ้งเขียนไปก็เหมือนกับลบทิ้งไม่ยอมส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหลายๆท่าน ส่งไปอาจจะไม่ได้รับการตอบกลับคืนมาที่ดีเขียนไปแล้วก็เหมือนกับพยายามเขียนกี่ครั้งก็ถูกขยำทิ้งตลอดไพ่อัศวินถือดาบใบนี้บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับการที่หาทางแก้ไขอ่ะการที่เหมือนกับพยายามมีปัญหาอะไรก็เหมือนกับพยายามค้นหาคำตอบว่าต้องทำยังไงต้องพูดแบบไหนต้องเขียนข้อความยังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยมีสติสักทีหนึ่งว่าจำฉันได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันจำฉันได้หรือเปล่าว่าเนี่ยฉันคือคนเดิมนอกจากชื่อฉันเนี่ยที่คุณรู้จักชื่อฉันแล้วเนี่ยมีสิ่งอื่นอีกหรือเปล่าที่คุณรู้จักฉันที่คุณจำฉันได้เนี่ยไพ่อัศวินถือดาบใบนี้บอกว่าชาวกรกฎหลายท่านเนี่ยขอโทษด้วยครับคุณเองรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่ส่งข้อความไปหาเขาพยายามทำสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาเพื่อให้เขารับรู้ว่าเราเนี่ยพยายามหาหนทางในการที่จะกลับมาเป็นคนรักคนเดิมที่เราเคยเป็นน่ะนะครับผมหรือในสถานะที่เราเคยจำกันได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันว่าเราเคยมีความสุขกันมากแค่ไหนว่าเราเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไพ่ใบนี้บอกว่าคือการที่เหมือนกับพยายามหาคำตอบหาทางแก้ไขพยายามหาคำตอบคำพูดต่างๆนานาหรือการที่เหมือนกับวิธีทางต่างๆนานาที่จะทำให้มันเนี่ยมีการที่เหมือนกับแก้ไขกลับมาเป็นเหมือนเดิมต้องทำยังไงความรักของเราเนี่ยถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเอง แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกว่าเราเหนื่อยนะครับผมเหมือนการที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว เป็นภาพของผู้หญิงคนนึงเห็นไหมครับเขาถือไม้เท้าอันนี้แล้วเหมือนกับว่าอยากจะไปที่จุดๆนี้แต่เห็นไหมครับผมว่าเขาเป็นคนคนเดียวที่เหมือนกับคิดและอยากจะทำมันไปตรงนั้นแต่คนอื่นเนี่ยเขาคงไปไม่ได้หรอกเพราะว่าจะเห็นเส้นกราฟอันนี้ไม่มีเหมือนกับดิ่งขึ้นดิ่งลงมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วในวัฏจักรเรื่องของความรักก็เช่นกันความรักของคุณเนี่ยมันเคยมีความรักที่มีความสุขกันมากเคยดีกันมาก่อนทุกอย่างมันเป็นอย่างที่ EP ที่ผมพูดไปว่ามันเป็นอดีตไปแล้วเข้าใจหรือเปล่าทุกอย่างมันจบไปแล้วเขาเคยเป็นทุกอย่างเขาเคยเป็นที่เหมือนกับในสิ่งที่มันดีที่สุดสิ่งที่มันสูงที่สุดความรักของเราเคยดีที่สุดเคยมีความสุขที่สุดแต่มันก็เหมือนกับเส้นกราฟที่วันใดวันหนึ่งที่มันดิ่งลงมาเนี่ยมันก็เจ็บที่สุดเสียใจที่สุดเช่นกัน ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้เหมือนกับมันเจ็บนะกับการที่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวการที่เราทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียว นะครับผมสิ่งต่างๆนานาเหมือนกับเราอยู่คนเดียวหรือเปล่าที่พยายามต่อสู้เพื่อกันและกันเราคนเดียวหรือเปล่าที่พยายามดึงรั้งความรักตรงนี้ไว้รักษาความรักตรงนี้เอาไว้อยู่แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่สี่ถ้วย ผมเลยคิดว่าไพ่สี่ถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับทุ่มเทใครไปแล้วถูกปฏิเสธกลับคืนมาหรือคุณอาจจะถูกเขาบล็อกหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยบล็อกกันไปแล้วไม่คุยกันแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าพอเถอะพอแค่นี้พอแล้วยิ่งยื้อยิ่งเจ็บยิ่งเปลืองเวลาทำอะไรไปก็เหมือนกับไม่มีวันที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมไพ่สี่ถ้วยใบนี้ได้บ่งบอกว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกับอยากจะนอนพักแล้วเพราะสิ่งที่เหมือนกับมีค่ามากที่สุดเนี่ยถ้วยทองคำอันนี้เห็นไหมครับเรายังไม่ต้องการมันเลย เราบอกเลยว่าไพ่ใบนี้บอกว่าความรักของเขาเนี่ยเขาจะตีค่าตรงที่แบบว่าใครที่ให้เขามากกว่าใครที่รักเขามากกว่าใครที่ดูแลเขามากกว่าเนี่ยเขาก็อยู่คนนั้นได้ใช่ปะแต่ของเราเนี่ยไม่ว่าใครจะดีกว่าไม่ว่าใครจะรักเรามากกว่าหรือมีค่ามากกว่าเขาเนี่ยเราไม่เคยตีค่าความรักของตรงนั้นเลยเราตีค่าความรักด้วยหัวใจด้วยความรู้สึกจริงๆซึ่งไพ่สี่ถ้วยบอกว่าเรารู้สึกเหมือนกับอยากจะพอแค่นี้แหละขอบล็อกขอพอขอหยุดพอแค่นี้แล้วพอยิ่งทำลงไปก็เหมือนกับยิ่งยื้อยิ่งเปลืองเวลาเปล่าๆมันเหมือนกับการที่ทำอะไรไปก็ไม่มีวันที่เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือกลับมารักกันได้เหมือนเดิมสักทีหนึ่งมันเหมือนกับทุกอย่างมันเป็นอดีตจริงๆตอนนี้มันเหมือนกับยิ่งทุ่มเท่าไหร่มันก็ได้แต่ความเจ็บปวดเสียใจกลับคืนมายิ่งรักเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บเท่านั้นนั่นเองนะครับ พอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่สามถ้วยไพ่สามถ้วยใบนี้เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับคน3คนเห็นไหมครับที่เขาเหมือนกับมันเป็นความสุขแบบ3คนเนี่ยเราคงมีความสุขแบบนั้นไม่ได้ ผมไม่คิดไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณคงเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้เช่นกันถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นแฟนเขาไม่ได้เป็นคนรักกับเขาเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนกับเธอไม่ได้จริงๆเราก็คงเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้จริงๆนะครับแล้วเราคงมีความสุขแบบคน3คนเนี่ยไม่ได้เช่นกันเพราะคน3คนเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขหรอกมันเป็นแบบในฐานะของคนที่เป็นกลุ่มคนเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ในเมื่อความสุขของเราที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นความสุขแบบ3คนเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขของเราอยู่แล้วมันอาจจะเป็นความสุขของคนที่คุณรักเป็นความสุขของเขาแต่ไม่ใช่ความสุขของเราอย่างแน่นอนใครล่ะจะเห็นคนรักของเราเนี่ยมีความสุขกับคนอื่นได้ลงคอใครล่ะจะเห็นคนที่เรารักเนี่ยไปมีความสุขกับคนอื่นแล้วเรามีความสุขได้ลงคอนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้เลยขึ้นมาว่า The Magician เขาอาจจะมาพูดมาบอกเหตุผลหรือมีคำพูดสัญญาต่างๆมากมายเลยในเรื่องของการที่เขาเคยพูดเคยแสดงให้คุณเห็น แต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเห็นและทำให้คุณเชื่อใจเขาทำให้คุณไว้ใจเขาแต่สุดท้ายสิ่งนั้นเนี่ยกลับมาเป็นไพ่ของไพ่เก้าดาบ กลับกลายเป็นความรู้สึกที่เรากลับกลายเป็นเหมือนกับคนที่เจ็บปวดคนที่นอนร้องไห้มันคือเราเนี่ยแหละมันคือเราทุกทีถามว่าเราเจ็บหรือเปล่าถามว่าเราเสียใจหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยเขามาถามแบบนี้หรือมาห่วงใยคุณเนี่ยหรือว่าพูดต่างๆเหตุผลต่างๆนานาว่า เขาจะกลับมาหรือเขาสัญญาคุณมากมายเนี่ยหรือเขาพูดอะไรคุณก็ตามที่เขาเคยพูดไว้ว่าเขารักคุณคนเดียวว่าเขาจะกลับมาหาคุณว่าเขาจะไม่มีวันทิ้งคุณไปไหนว่าเขาจะเลือกคุณแค่คุณคนเดียวเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าแล้วคนที่เจ็บปวดร้องไห้อยู่นี้ล่ะคือใครล่ะไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับสิ่งที่พูดสิ่งที่เขาทำเนี่ยกลับกลายเป็นเราเนี่ยแหละที่ต้องเจ็บที่เราต้องร้องไห้ทุกทีเลยตอนนี้เห็นฉันไหมเห็นฉันเสียใจหรือเปล่าเห็นฉันเจ็บปวดหรือเปล่าไพ่เก้าดาบเห็นไหมครับผมว่าคนที่นอนใส่ชุดนอนผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับกับการรู้สึกที่เหมือนกับนอนเป็นคนเดียวร้องไห้หลับไปทั้งน้ำตา นะครับผมคนที่ถูกเขาทิ้งคนที่ถูกคนทิ้งเนี่ยหรือว่าคนที่ถูกทิ้งเนี่ยคงไม่เจ็บหรอกมั้งคงร้องไห้ไม่เป็นหรอกมั้งแต่เห็นไหมครับไพ่เก้าดาบก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันเจ็บจะถามทำไมว่าเป็นอะไรหรือเปล่าจะถามไหมว่าเราเจ็บหรือเปล่าจะห่วงใยทำไมจะพูดว่ารักจะพูดว่าสัญญาจะไม่ทิ้งเราไปทำไมในเมื่อสุดท้ายเนี่ยคนที่เจ็บที่สุดก็คือเรานั่นเอง และไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่สามไม้เท้า ไพ่สามไม้เท้าใบนี้ได้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับรอดูนะว่าการที่เราหายไปเนี่ยเขาจะส่งข้อความมาหาเราบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยเหมือนกับเขานั่งรอนะจดหมายไปรษณีย์ว่าจะมีข้อความหรือไปรษณีย์จากคนที่เขาต้องการหรือคนที่เขารออยู่เนี่ยมาหาเขาบ้างหรือเปล่า ผมนี่คือไพ่สามไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณลองทดลองหายไปดูคุณลองหายโทรศัพท์ขอโทษครับผมคุณลองหายไปดูซิคุณลองปิดโทรศัพท์คุณลองไม่ตอบข้อความเขาดูซิคุณลองบล็อกเขาดูซิ ดูซิว่าเขาเนี่ยจะตามหาเราหรือเปล่าจะมาตามหาหัวใจของเขาเนี่ยคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ยกลับไปหาเขาหรือเปล่าจะตามหาความรักเนี่ยคืนสู่หัวใจเขาหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกว่าลองตามหาลองหายไปดูลองไม่อยู่ในชีวิตของเขาดูซิลองบอกเขาดูซิแล้วเขาจะตามหาเราหรือเปล่านะเรามีค่าในสายตาเขาบ้างหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยไม่เคยมีค่าอะไรกันแน่ ซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าเด็กถือดาบ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาทิ้งเราไปแล้วเขาตัดเราไปแล้ว ไพ่เด็กถือดาบใบนี้บอกว่าฉันก็จะตัดเธอเหมือนกันแน่นอนครับการหายไปของเรามันอาจจะเป็นการหายไปตลอดกาลก็ได้การทดลองหายไปของเราอาจจะเป็นการที่หายไปแล้วเขาอาจจะไม่กลับมาก็ได้เช่นกันเราเองก็เหมือนกับพอหายไปเราก็ต้องหายไปจริงๆแล้วนะพอไพ่แปดดาบขอโทษครับผมพอไพ่เด็กถือดาบใบนี้เห็นไหมครับเป็นภาพของเด็กคนนึงเขากำลังเหมือนกับรอคอยสิ่งนี้อยู่ว่ามันจะกลับมาหรือเปล่าความสุขของเขาเนี่ยแหละที่อยู่ในมือของเขาว่ามันมีรูปภาพความทรงจำมีรูปคนที่เขารักอยู่ในมือของเขาด้วยซ้ำแต่เห็นไหมผมว่าเทวดาเนี่ยสักวันหนึ่งมันต้องตัดออก ตัดใจนะเขาตัดใจเราจากเราเขาทิ้งเราไปเราสักวันหนึ่งเราต้องทิ้งเขาเราต้องตัดใจจากเขาเช่นกันเด็กถือดาบใบนี้บอกว่า ทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วคนที่เขาเคยรักคุณ ผมบอกเลยว่าเขาต้องกลับมาต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะไพ่แปดเหรียญใบนี้บอกว่าถ้าเขาไม่กลับมาในเร็วๆนี้ถ้าเขาไม่กลับมาในปีนี้ไพ่ใบนี้บอกว่าเพราะถ้าเขาไม่กลับมาเราขอตัดใจนะเพราะว่าในวันที่คุณทิ้งฉันไปในวันที่คุณจากฉันไปเนี่ยทำไมคุณถึงไม่คิดก่อนไพ่ใบนี้บอกว่าในเมื่อเขาทิ้งเราไปในเมื่อเขาทิ้งเราก่อนเนี่ยไพ่แปดเหรียญกับไพ่เด็กถือดาบมาบอกว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องตัดใจจากเขาเหมือนกันสักวันหนึ่งจะไม่มีคนที่ใจอ่อนหรือคนที่ร้องไห้หรือคนที่เจ็บปวดเสียใจเพราะเขาอีกต่อไปแล้วจะไม่มีคนใจอ่อนกับเขาอีกต่อไปแล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมผมบอกเลยว่าไพ่ขึ้นมาใบสุดท้ายคือไพ่หนึ่งถ้วย มาบอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยทางใดทางหนึ่งก็ตามผมบอกเลยว่าสุดท้ายคุณจะพบเจอความสุขสุดท้ายคุณจะได้เริ่มต้นใหม่สุดท้ายคุณจะเจอความรักความสุขใหม่ๆนั่นเองและเมื่อใดก็ตามถ้าเขากลับมาในวันที่สายเกินไปในวันที่เราตัดใจได้แล้วในวันที่ไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไปแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยจะบอกว่าเรามีการเริ่มต้นใหม่เรามีความสุขแล้วเราอยู่ได้แล้วโดยที่ไม่มีเขาเพราะฉะนั้นตอนที่เขาทิ้งเราไปในวันที่เขากลับมาเนี่ยก็ขอให้เขาคิดดีๆว่าในวันที่เธอทิ้งฉันไปในวันที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้เธออยู่ในวันที่ฉันเสียใจในวันที่ฉันเจ็บปวดในวันที่ฉันร้องไห้ทำไมเธอถึงไม่คิดดีๆทำไมเธอถึงไม่ยอมมาแคร์ฉัน นะครับผมก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ